หลังจากที่สถานการณ์โควิด-19 ดีขึ้นแล้วนะคะ ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ก็ได้จัดโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวในธีมคิดถึงค่ะ และในธีมนี้เองเนี่ยก็คือเป็นธีมย่อยคิดถึงชุมชน สำนักงานททท.ราชบุรีก็เลยได้เชิญสื่อมวลชนจากจังหวัดนครปฐมและก็เครือข่ายด้านการท่องเที่ยวนะคะ เดินทางเข้ามาทัศนศึกษาดูงานแล้วก็เยี่ยมเยียนชุมชนท่องเที่ยวในจังหวัดราชบุรีค่ะ จุดที่เราไปนะคะ จุดแรกก็คือตลาดน้ำดำเนินสะดวกที่ได้รับผลกระทบจากโควิดค่อนข้างจะสูง ปัจจุบันเราก็รณรงค์ส่งเสริมให้นักท่องเที่ยวชาวไทยเข้ามาท่องเที่ยวในตลาดน้ำดำเนินสะดวก ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกของประเทศไทยนะคะ
แตะชิมดูครับ
เรารอมันหยดดีกว่ามั้ง
จุดที่ 2 ก็คือที่ณสถาอุทยานไทยค่ะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเพื่อ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวในลักษณะของ การสร้างแรงบันดาลใจนะคะ ในวันรุ่งขึ้นนะคะ เราก็ได้เดินทางมาท่องเที่ยวกันที่ ศูนย์การเรียนรู้เชอร์ซิยาค่ะ เป็นตลาดเรียนรู้ด้านของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งอยู่ริมลำน้ำภาชีนะคะ
คุยเลยเชื่อติยาอาอา บุญดอยี่คุยเชช่างกับหลงอา แล้วก็มาอุดหนุนพวกหนู เลยอยู่นะอูดาใช่อาเมย อู ใช่ผ้าไทยอูตะกาเตียอูลอแหน ยี่จังกุยเลยอยู่อาอ้อ ค่ะ
ส้มโอกระทงทองครับ
กระทงทองค่ะ
ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับส้มโอกระทงทองครับขายถูกๆนะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะไปเยี่ยมชม ตลาดโอ๊ะป่อยค่ะ ซึ่งเป็นตลาดวิถีกะเหรี่ยง แล้วก็เน้นในเรื่องของการใช้วัสดุจากธรรมชาติมาเป็นภาชนะเรื่องการให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อม และก็การมีส่วนร่วมของชุมชนกะเหรี่ยงที่อยู่ในบริเวณนั้นนะคะ จากนั้นในช่วงบ่ายเองเนี่ยเราก็ยังให้ความสำคัญในเรื่องของชุมชนต่อค่ะ ไปที่ ชุมชนคูบัวค่ะ กาดวิถีชุมชนคูบัวเขตอำเภอเมืองราชบุรี ซึ่งตรงจุดนี้นะคะจะเป็นลักษณะของตลาดไทยยวนนะคะที่ ชาวไทยยวนหรือชาวไทยโยนกที่เดินทางมาจากทางเชียงแสนแล้วมาอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะคะ แล้วก็ไปทำเรื่องกิจกรรมเกี่ยวกับโอ่งสักนิดนึง ซึ่งเป็นงานศิลปะงานปั้นบนพื้นฐานของวัฒนธรรมท้องถิ่นของชาวราชบุรีแต่ดั้งเดิมนะคะที่โอ่งต้องมีทุกบ้านนะคะ ปัจจุบันก็มีการดีไซน์ออกแบบเพื่อเป็น ของตกแต่งในบ้านเรือนหรือว่าโรงแรมรีสอร์ทนะคะ
อันนี้นะคะเป็นโอ่งของชำร่วยนะคะ เป็นของที่ระลึกนะคะ ประจำจังหวัดราชบุรีนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่ต้องการสนใจที่จะสั่งผลิตนะคะ ใส่รูปหน้าตัวเอง หรือว่าใส่โลโก้ ใส่ชื่อ ใส่ตราบริษัทนะคะ ทางโรงงานก็รับผลิตนะคะ ขั้นต่ำที่ 100 ใบค่ะ แล้วก็เราจะใช้ระยะเวลาผลิตเนี่ยประมาณ 30 วันถึง 40 วันนะคะ แล้วแต่นะคะถ้าทุกท่านสนใจนะคะ สามารถมาติดต่อที่โรงงานรัตนโกสินทร์เซรามิก 4 นะคะ เบอร์โทรนะคะ 0986594546 นะคะ
ยังไงก็ตามอยากจะขอเชิญชวนทุกๆท่านนะคะ เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดนครปฐมและจังหวัดราชบุรี สามารถท่องเที่ยวพักผ่อนได้ทุกวันเลยอะค่ะ เป็นการเดินทางท่องเที่ยวเชื่อมโยงทั้งสองจังหวัดเนี่ยนะคะ ก็สอบถามข้อมูล ต่างๆ ได้ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานราชบุรีค่ะ เบอร์โทรศัพท์ 032 919 176-8 นะคะ